สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดต และข่าวที่มี impact ต่อราคาทองคำในรอบสัปดาห์กันครับ เดี๋ยวหากนักลงทุนคนไหนครับ ก็มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวโน้มราคาทองคำนะครับ ก็สามารถถามเข้ามากันได้เลยครับ โดยช่วงท้ายของคลิปเนี่ย เราจะมีการ ตอบคำถามครับผ่านทางอาจารย์ปุ้ยทางเทคนิค แล้วก็ตัวผมเองครับทางปัจจัยทางพื้นฐาน ฉะนั้นหากนักลงทุนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ปุ้ยแนะนำลูกค้านิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ อ่าก็ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็น่าจะเป็นสรุปรอบสัปดาห์นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูว่าทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ นะแล้วกรอบการวางแผนการเล่นนั้นจะ เล่นอย่างไรต่อ นะฮะก็ก็คงคงจะต้องติดตามนะฮะ เดี๋ยว วันนี้นะฮะวันนี้จะดูสรุปในภาพใหญ่ๆให้ให้ดูนะฮะว่าทองคำเนี่ย แนวโน้มมันมันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ นะฝากคุณจรัญธร เอาปัจจัยทาง พื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า สัปดาห์นี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยมีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ เรามาเริ่มจาก ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ก็ตัวเลขเกี่ยวกับ ดัชนีการซื้อขายบ้านเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ครับที่ระดับ แปดสิบ แล้วต่อมาครับก็คือวันอังคารใช่ไหมครับ ก็ ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เช่นกันครับ เกี่ยวกับตัวเลขยอดการก่อสร้างและใบขออนุญาตการก่อสร้างบ้านครับ ฉะนั้นตรงนี้ครับภาพรวมเนี่ยตามที่ผมนำมาให้นักลงทุนดูเนี่ย ตัวเลขครับค่อนข้างที่จะออกมาต่ำกว่าคาดการณ์แต่ปัจจัยสำคัญคือตรงนี้ครับ ราคา ราคาทองเนี่ยไม่สามารถปรับขึ้นปรับตัวขึ้นไปได้เนื่องจากว่าดอลลาร์มีการแข็งค่านั่นเองครับ แล้วก็ปัจจัยล่าสุดครับเมื่อวานนี้ก็มีประกาศตัวเลขดัชนี ยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ครับโดยออกมามากกว่าคาดการณ์ครับที่ระดับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งครับ ตามที่ผมเอากราฟมาให้นักลงทุนดูก็คือเส้นสีส้มเนี่ยเป็นตัวเส้นคือคาดการณ์ใช่ไหมครับแต่ว่าแท่งสีน้ำเงินเต็มแท่งเนี่ยคือเป็นตัวเลขที่ จริงที่ออกมาฉะนั้นตัวเลข ออกมามากกว่าคาดการณ์ครับ ในที่นี้ไม่ใช่ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ โดยยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์เนี่ย เป็นผลเสียต่อรัฐบาลครับเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องให้เงินเยียวยา ตรงนี้ครับเมื่อเป็นผลเสียกับภาครัฐแล้วจึงทำให้ ตัวราคาทองคำครับ วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งครับ ฉะนั้นครับหากมาดูภาพรวมของเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย ทองคำดูไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าจากวงกลมแรกวงกลมใหญ่เนี่ยขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญไม่ผ่านครับจึงมีการย่อตัวลงมา และวงกลมที่สองครับก็คือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญครับเมื่อขึ้นไปทดสอบแล้วมีแรงซื้อกลับขึ้นไปแต่ก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ครับจึงมีการย่อตัวลงมา ฉะนั้นครับ เมื่อนำมาวิเคราะห์ครับภาพรวมกราฟราคาทองคำในตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยดูไม่ค่อยสดใสนักครับเนื่องจากว่าปัจจัยต่อไปครับเป็นปัจจัยกดดันก็คือตัวของ Dollar Index นั่นเองครับ เห็นไหมครับเมื่อผมนำ Dollar Index เนี่ยมาตี trend line เรียบร้อยแล้วนะจะเห็นว่า Dollar Index เนี่ยมีการ ค่อนข้างจะเป็น sideway up นะครับหรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองเทรนขาขึ้นของ Dollar Index เนี่ยบ่งบอกว่าดอลลาร์มันมีการแข็งค่านั่นเองครับ ถึงแม้ครับเมื่อวานเนี้ยตัวของยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เห็นไหมครับที่ผมวงไว้ ช่วงช่วงนั้นนะครับ Dollar Index เนี่ยมันมีการย่อตัวลงมาครับแต่สุดท้ายที่สุดแล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปนั่นบอกว่าแนวโน้มของ Dollar Index ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ฉะนั้นครับหากมาประมวลภาพรวมแล้วเดือนกรกฎาเนี่ย Dollar Index เนี่ย แข็งค่าสูงสุดเกือบในรอบสามเดือนนะครับและแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หากผ่านไปได้นะครับ ทองคำอาจดูไม่สดใสครับเนื่องจากว่าดอลลาร์มันมีการแข็งค่านั่นเองครับและปัจจัยสุดท้ายครับ ก็คือปัจจัยทางของ bond yield ครับ สอดคล้องกับตัว Dollar Index ครับหลังจากที่ Dollar Index มีการปรับขึ้นครับตัว bond yield หรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐก็มีการปรับขึ้นเช่นกันครับจึงเป็นปัจจัยที่กดดันให้ราคาทองนั้นมีการย่อตัวลงครับและผมเชื่อว่าครับ ในวันนี้ครับต้องมาลุ้นกันว่าราคาทองเนี่ยจะปิดเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ และสุดท้ายครับข่าวที่ประกาศเมื่อเย็นวานนี้ครับก็ ตัวของประธาน อี ซี บี เองครับมีการออกมาบอกแล้วครับว่า ยังมีการคงดอกเบี้ยที่ระดับต่ำต่อไปแล้วก็ยังคงเม็ดเงิน คิว อี ครับ ที่เป็นไปตามคาดการณ์ครับที่ คงไว้ที่เท่าเดิมฉะนั้นยังบ่งบอกว่า อี ซี บี หรือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยยังเน้นย้ำให้ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไป และสิ่งที่สำคัญครับ เขามีการดำเนินนโยบายค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐครับเนื่องจากว่ามีการยืนยันออกมาแล้วว่าจะใช้อัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำไปอีกถึงสองปีครับ ตรงนี้ครับเมื่อประธาน อี ซี บี ยังออกมายืนยันถึงแนวโน้มการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปเนี่ย ฉะนั้นครับ ภาพรวมของตัวค่าเงินยูโรเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนค่าครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ฉะนั้นแนวโน้มของดอลลาร์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อนะครับต้องมาติดตามดูครับว่าแนวโน้มที่บริเวณ เก้าสิบสามจุดสี่ เนี่ยจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่หากผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ว่าเป็นค่าเงินเองหรือว่าทองคำเองเนี่ยจะต่างพากันร่วงอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นฝากนักลงทุนติดตามกันด้วยนะครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่า มีมุมมองอย่างไรบ้างครับ อาจารย์ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับ เอ่อทองคำนะฮะนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เป็นต้นมาเลยนะครับ นะเราจะเห็นว่า เอ่อทองคำเนี่ย ก็มีการสวิงตัวค่อนข้างมากเหมือนกัน นะครับแต่ว่าการสวิงตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการสวิงตัวในกรอบใหญ่ นะครับหรือหรือเอ่อเอาเอาเป็นเอาเรียกว่าเป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่แล้วกัน นะครับ แต่ก็ยัง ยังไม่สามารถจะ เอ่อเลือกฝั่ง นะฮะเลือกฝั่ง ชี้ชัดว่าจะไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรา คงจะต้องมาดูทางปัจจัยทางเทคนิคกันนะครับว่าเอ่อมัน จะไปในทางไหนต่อไปนะครับคือแล้วเราเราจะเล่นวางแผนการเล่นอย่างไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ share screen แป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้คือ กราฟทองคำนะครับ นะเราจะสังเกตเห็นว่า ทองคำเนี่ยนะครับในใน รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ยังเคลื่อนตัวในในกรอบ ที่เป็น ไซด์เวย์นะครับนะก็ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ การเคลื่อนเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยยังยังเคลื่อนตัวในในกรอบที่ใหญ่นะครับก็ประมาณสักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับนะก็ยัง เคลื่อนไหว ในกรอบนะฮะยังเคลื่อนไหวในกรอบแต่ว่าการเคลื่อนไหวภายในกรอบเนี่ย ยังเคลื่อนไหวในลักษณะที่ต่ำกว่า นะฮะต่ำกว่าขอโทษนะครับ ยังเคลื่อนไหวในลักษณะที่ต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะดังนั้น จึงมองว่าการเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยยังเป็นในลักษณะที่เป็น sideway แล้วก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เป็น sideway down นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับเมื่อวานลงไปต่ำสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ นะบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยมันมันก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับสังเกตได้จากเมื่อวันวานนะครับราคาทองคำเนี่ยมัน มันก็ ดีดตัวขึ้นไปนะครับ นะเมื่อวานนี้นะฮะ ต่ำสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปชน บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้น ในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันเนี่ยนะฮะเราเรายังมองว่ามันยังเป็นแนวต้านที่ ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ขึ้นไปชนอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าการชน ระดับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะทะลุกรอบขึ้นไปได้ดังนั้น ทำให้มุมมองของทองคำเนี่ยนะฮะยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นลบนะฮะค่อนข้างจะเป็นลบเล็กน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ บริเวณกรอบนะฮะบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแนวรับที่ดูแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงนะฮะ ก็สังเกตได้จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ เมื่อวัน น่าจะเป็นวันอังคารหรือวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะระดับราคาของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเคลื่อนตัวเข้าใกล้ บริเวณที่เรียกว่า ใกล้ๆโซน แรงแรงขายมากเกินไปนะครับนะมันก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะจะเห็นว่า สัญญาณของ ไอ ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมันก็ขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็ก็ถือว่า ทำถือถือว่าแรงแรงซื้อ ค่อนข้างดีอยู่นะครับนะก็เชื่อว่าเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาหรือย่อตัวลงมาเนี่ยก็น่าจะ ทำให้ ทองคำนั้น มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ดูในภาพของ ทองคำภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ของทองคำเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดกราฟ ทองคำนะฮะ ใน ภาพที่ใหญ่นะครับคือคือมองเป็นภาพรายเดือนเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟรายเดือนนะครับ ครับขออนุญาตสร้างภาพ ภาพกราฟรายรายเดือนสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า ทองคำเนี่ยนะฮะถ้าถ้าเราดูจาก กราฟรายเดือนนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่า บริเวณสองแท่งตรงนี้นะครับ รูปแบบยังเป็นลบอยู่นะครับรูปแบบยังเป็นลบอยู่ นะฮะ นะผมให้สังเกตในใน สถิติที่ผ่านมานะครับ เมื่อ ดิดดิดตัวขึ้นไปนะครับมันก็จะมี แรงแรงซื้อขึ้นมานะครับ แต่ในภาพปัจจุบันนะครับเมื่อมีแรงขายลงมานะครับ นะดังนั้นเนี่ย เราจึงต้องระมัดระวังนะครับนะในเรื่องของแรงขายออกมานะครับซึ่งตรงนี้ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะถ้ามันเป็นในรูปในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะก็อาจจะทำให้ มีความเสี่ยงนะมีความเสี่ยงในเรื่องของ แรงขายทำกำไรออกมานะครับ มุมมองนะครับมุมมองใหญ่ๆนะครับนะถ้า ถ้าเป็นในรูปแบบแบบของการนับคลื่นอีเลียนเนี่ยก็จะเราเราก็จะนับได้ว่า ตรง บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ นะตรง ตรงเนี้ยนะครับ มัน อาจจะเป็นคลื่น A ก็ได้นะครับนะแล้ว ที่มันดีดตัวขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นคลื่น B ก็ได้ดังนั้นเนี่ย มันจะมันเหลืออีกขาหนึ่งกันฮะก็คือขา ขา C นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นในลักษณะที่เป็นขา C ที่เป็นขาลงดังนั้น ความเสี่ยงตรงนี้จึงมีความเป็นไปได้ว่าทองคำมันอาจจะเป็นในลักษณะที่เป็น เอ บี ซี ที่เป็นรูปแบบ correction ขาลงนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้สัญญาณมันลบไปเนี่ยนะครับการดีดตัวของแท่งเทียนในแท่งปัจจุบันตรงนี้นะครับมันจึงต้องดีดตัวขึ้นสูงกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ มันจะถึงมีสัญญาณการกลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับนะอันนี้คือ เอ่อที่ที่เราเอ่อมีมุมมองไว้ว่ารูปแบบมันน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเป็น ในลักษณะ ตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับ สมมติถ้าเรามองเป็นคลื่น A นะครับ นะ ตรงนี้มันจะต้องเป็นคลื่น B ถูกต้องไหมครับนะแล้วก็ลงไปคลื่น C นะสมมุติว่าคลื่น B เนี่ยยังนับไม่จบนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า มันอาจจะมี sub base ที่เป็น A A ขอโทษนะครับ อ๋ออันนี้ A นะฮะ แล้วก็ขึ้นไป B นะครับ แล้วก็ลง C นะฮะ ซึ่ง ณตรงนี้นะฮะในในใน sub wave เนี่ย มันอาจจะเป็นมันมันอาจจะมีคลื่นซ้อนอยู่อาจจะเป็นคลื่น A นะครับ แล้วก็คลื่น B นะฮะ B เล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นไป เพื่อที่จะทำขึ้นขึ้น C นะครับอันเนี้ยนะครับเป็นรูปแบบที่เรากำลังสงสัยอยู่นะครับว่ามันจะขึ้นไปทำขา C ตรงนี้ หรือเปล่านะครับแล้วก็ขา C ตรงเนี้ยมันจะเป็นคลื่นคลื่นใหญ่ของคลื่น B นะครับนะ อันนี้คือคลื่นใหญ่นะครับนะดังนั้นเนี่ย มันจึงมีมุมมองถึงสองแบบนะครับก็คือในในแบบ แบบแบบแรกนะครับก็คือ คลื่น B จบแล้วแล้วก็เตรียมจะลงคลื่น C นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือคลื่น B เนี่ยยังไม่จบนะครับคลื่น B ยังไม่จบดังนั้นในรอบนี้มันอาจจะขึ้นไปทำคลื่น B อีกครั้งหนึ่งก็คือเพื่อให้จบคลื่น B นะครับนะหรือโชคดีนะครับโชคดีกว่านั้น ก็คือขึ้นไปเลยนะครับ นะขึ้นไปเลย ตรงบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นคลื่นที่สามอยู่แล้วนะครับแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นสี่ แล้วก็ขึ้นไปจบเพื่อที่จะจบคลื่นที่ห้านะครับคลื่นที่ห้าด้านบนนะดังนั้นมุมมองของทองคำณตอนนี้นะครับไม่ว่ากองทุนหรือนักลงทุนที่เก็งกำไรเนี่ยนะครับในลักษณะที่เป็นเทคนิคอลนะฮะเขาจะมองกันในลักษณะที่เป็นแบบที่ผมมองอยู่นะครับดังนั้น ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่หมดอายุนะครับมันจะหมดอายุประมาณวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดเนี่ย นะครับนะก็เราคงจะต้องดูว่า ในปลายเดือน สิ้นเดือนนี้นะครับแท่งเทียนมันจะสามารถที่จะดีดขึ้นไป ปิด เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้ไหมถ้าปิดเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ มันก็จะขึ้นไปทำคลื่น B ใหญ่ นะครับเป็นทำคำคลื่น B ใหญ่นะครับแล้วก็ พอจบคลื่น B ใหญ่มันอาจจะลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนะหรือ ถ้าโชคดีนะครับ ถ้าโชคดีนะ เราก็อาจจะเห็นทองคำนั้นปรับตัวขึ้นไปเป็นคลื่นที่ห้าเลยก็ได้นะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับเราอย่าลืมนะฮะว่า สกุลเงินดอลลาร์นั้นมันยัง แข็งค่าอยู่นะครับ ในขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ยังไม่มีการซื้อเลยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ นะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีการเข้าซื้อนะครับ มันจึงมีนัยยะสำคัญว่า เขาอาจจะ เลือกลงก่อนก็ได้นะครับ ต้องระวังนะครับสิ่งที่ผม คิดไว้อยู่ณปัจจุบันนี้คือเราต้องระมัดระวังนะครับเราต้องระมัดระวัง นะเพราะว่าการที่จะไปจบในคลื่นห้านั้นนะครับมันคงจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะเพราะว่า ดูจากภาพกราฟใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่มันปรับฐานเนี่ยมันก็กินระยะเวลาหลายเดือนเหมือนกันนะครับนะดังนั้นในคลื่นสุดท้ายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นห้าหรือลงมาคลื่นสี่เนี่ยมันจึงต้องกินระยะเวลาอีกเป็นเดือนเหมือนกันนะครับอาจจะหลายเดือนด้วยดังนั้น การที่จะไปจบในคลื่นที่ห้านั้นจึงไม่ใช่ ระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับดังนั้น อย่าเพิ่งไปคิดว่าทองคำนั้น จะกลับตัวเป็นขาขึ้นโดยชัดเจนในช่วงระยะเวลานี้นะครับนะซึ่งการปรับตัวของราคาทองคำนั้นมันก็ยังไม่จบ นะครับนะซึ่งเท่าเท่าที่ดูจากปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทาง Dollar Index นะครับหรือกองทุน เอฟ พี ดี อาร์ ซึ่งก็ยังไม่มีการเข้าซื้อดังนั้น อย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนที่จะ เข้าซื้อสะสมมากนะครับเพียงแต่ว่าการเก็งกำไรเนี่ยอาจจะเก็งกำไรในลักษณะที่เป็นเก็งกำไรระยะสั้นๆไปก่อนนะครับนะก็ หาจังหวะเข้าซื้อตามกรอบแนวรับกับแนวต้านไปนะครับอ่ะดังนั้นวันนี้กรอบแนวรับกับแนวต้านสำหรับการเล่นในวันนี้นะครับแนวต้านแรก นะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับแล้วก็ แนวรับแรกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะก็จะเป็นกรอบการเล่นระหว่างวันนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้อง ใช้ วิจารณญาณนะครับในการ เข้าซื้อแล้วก็ขายนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะฮะแนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ก็คงคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่า ระยะเวลานะครับยังเหลืออีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับที่แท่งเทียน รายเดือนนั้นจะหมดอายุนะครับดังนั้น ทองคำก็ยังน่าจะเคลื่อนไหว ภายในกรอบ นะครับอาจจะเป็นกรอบใหญ่ที่ที่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นะฮะอันนี้ฮะ จะเป็นกรอบใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะก็คงจะเคลื่อนไหวภายในกรอบนี้ไปจน หมดสิ้นสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับนะ แล้วเราคงจะต้องมาติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีผลกระทบต่อราคาทองคำด้วยเพราะว่า การที่มีตัวเลข ที่มีผลต่อราคาทองคำค่อนข้างรุนแรงนั้น อาจจะทำให้ แนวโน้มทองคำนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นเราจึงต้องคอยติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะครับเดี๋ยวฝากคุณจรันทรด้วยนะครับว่าวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างที่จะประกาศ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับฝากคุณจรันทรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยค่ำคืนนี้ก็มีประกาศตัวเลขสองตัวด้วยกันครับช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมีประกาศดัชนีฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตครับ คาดการณ์อยู่ที่ระดับ หกสิบสอง ครับและช่วงเวลาเดียวกันก็มีประกาศดัชนีฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ แต่เป็นภาคบริการครับคาดการณ์อยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดหก ฉะนั้นต้องมาดูครับว่า ท้ายตลาดเนี่ยทองคำสามารถปิดแล้วเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ ต้องมาติดตามกันนะครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ